หากคุณนั่งสมาธิแล้วรู้สึกเหมือนถูกผีเข้า หรือมีประสบการณ์แปลกๆ ที่ไม่สามารถอธิบายได้ในช่วงที่นั่งสมาธิ อาจจะเกิดจากหลายปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับสภาพจิตใจและการฝึกสมาธิเอง รวมถึงการตอบสนองทางจิตใจต่อการฝึกที่อาจทำให้เกิดอาการไม่คุ้นเคย ซึ่งสามารถแก้ไขได้ด้วยวิธีต่างๆ ดังนี้ 1. เข้าใจและยอมรับประสบการณ์ที่เกิดขึ้น การนั่งสมาธิสามารถทำให้จิตใจตกอยู่ในสภาวะที่ลึกลงไป ซึ่งอาจกระตุ้นให้เกิดความรู้สึกแปลกประหลาดหรือประสบการณ์ที่ไม่คุ้นเคย เช่นความรู้สึกเหมือนมีสิ่งอื่นเข้ามาครอบงำ การรับรู้ที่ผิดปกติหรืออารมณ์ที่ไม่สามารถควบคุมได้ วิธีแก้ไข ยอมรับประสบการณ์เหล่านั้นว่าเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการฝึกสมาธิ อย่าตกใจหรือวิตกกังวลมากเกินไป เพราะอาจทำให้ประสบการณ์ดังกล่าวยิ่งรุนแรงขึ้น 2. หายใจลึกๆ และปรับจิตใจให้สงบ ถ้ารู้สึกว่าตัวเองไม่สบายหรือเกิดความรู้สึกผิดปกติในขณะที่นั่งสมาธิ เช่นเหมือนมีบางสิ่งเข้ามาครอบงำหรือบังคับให้กระทำบางสิ่ง ให้คุณเริ่มหายใจลึกๆ และพยายามผ่อนคลายจิตใจ ไม่ให้ตกอยู่ในอารมณ์หรือความคิดที่ลึกเกินไป วิธีแก้ไข ใช้เทคนิคการหายใจ เช่นหายใจเข้าลึกๆ 4 วินาที กลั้นหายใจ 4 วินาที แล้วหายใจออกช้าๆ 4 วินาที ช่วยทำให้ระบบประสาทของคุณสงบลง 3. การฝึกสมาธิอย่างถูกวิธี หากคุณเพิ่งเริ่มฝึกสมาธิหรือฝึกไม่ถูกวิธี อาจทำให้เกิดอาการเหล่านี้ได้ เพราะสมาธิที่ลึกเกินไปหรือการจดจ่อกับการฝึกมากเกินไป อาจทำให้คุณรู้สึกเหมือนมีสิ่งอื่นเข้ามาครอบงำ วิธีแก้ไข ฝึกสมาธิด้วยท่าทางที่ผ่อนคลาย และให้ความสำคัญกับการฝึกอย่างค่อยเป็นค่อยไป เริ่มต้นด้วยการฝึกสมาธิแบบเบื้องต้น เช่นการนั่งในท่าที่สบาย หายใจลึกๆ และจดจ่อที่ลมหายใจ ไม่พยายามบังคับตัวเองให้เข้าสู่สมาธิที่ลึกเกินไปในช่วงแรก 4. ลดความเครียดและวิตกกังวล ความเครียดหรือวิตกกังวลอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนมีสิ่งภายนอกเข้ามาครอบงำในขณะที่นั่งสมาธิ วิธีแก้ไข หลีกเลี่ยงสถานการณ์หรือความคิดที่เครียดก่อนการนั่งสมาธิ เช่นฟังเพลงผ่อนคลาย ทำการยืดเหยียดร่างกายหรือใช้เทคนิคการบำบัดความเครียดก่อนการฝึก 5. หากอาการยังคงอยู่ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ หากคุณยังคงมีอาการแปลกประหลาดหรือความรู้สึกเหมือนถูกผีเข้า แม้จะฝึกสมาธิต่อไป อาจเป็นสัญญาณของปัญหาทางจิตใจ เช่นความเครียดหรือความวิตกกังวลสูง ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาหรือผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในการฝึกสมาธิ เพื่อขอคำแนะนำและการดูแลเพิ่มเติม การฝึกสมาธิควรทำไปอย่างค่อยเป็นค่อยไปและในลักษณะที่ไม่บังคับตัวเองมากเกินไป เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการผ่อนคลายและการพัฒนาจิตใจ